สวัสดีครับ มาต่อ EP 2นะครับ EP นี้จะมาสอนทำเม็ดม่วงบอทนะครับ กดเข้าไปที่แอปนี้เลยครับ คลิกเข้าบอทของตัวเองครับ จะสอนแบบรวดเร็วเลยนะครับ กดมาตรงช่องที่ 4 นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Star นะครับ กด Add New มันจะมีหลายแบบนะครับ มีกำลังเล่นกำลัง stream ถ่ายทอดสด กำลังดูกำลังอะไรเนี่ยเยอะแยะครับ แต่นี้ผมจะมาสอนเม็ดม่วงนะครับนี่ stream นะครับ กรอกลิงก์ stream ลงไปนะครับ เขียนตามผมเลย แต่ว่าไอ้คำว่าท้ายข้างหลังไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ไม่ต้องเขียนตามผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนของผมแล้วกัน หน้าเอกอันนี้ดิสผมเองนะครับชื่อดิส ตรง star นี่ก็คือ ให้มันแสดงครับ แสดงแบบนี้ครับ นี่ครับ มันขึ้นแบบนี้ อันนี้เขียนว่า Unity นะครับ ผมเขียนว่าถ่ายทอดสดบน iWay ครับ อันนี้ดีกว่า อันนี้ชื่อ twitch ผมเองครับ ไปติดตามมาได้นะครับ กด save นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ กดมาตรงรูปฟันเฟืองขวาบนก่อนนะครับ นี่ครับตอนแรกอันนี้มันจะยังไม่เปิดนะครับ กดติ๊กเปิดก่อนครับ อันนี้คือออนไลน์นะครับ จะเป็นแบบออนไลน์หรือไม่ออนไลน์หรือว่าห้ามรบกวน หรือไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เดี๋ยว เปิดให้ดูแป๊บนึง นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นออนไลน์แล้วกันครับ ตัวนี้ต้องปรับ30 30ขึ้นนะครับ อันนี้ ปรับต่ำกว่า30ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับในดิสรอสักครู่นะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันขึ้น กำลังถ่ายทอดสดบน iPhone ครับ อันนี้ ชื่อ twitch ผมเองครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นม่วงแล้ว ครับถ่ายทอดสด ขึ้นแล้วนะครับ กำลังถ่ายทอดสดบน twitch นะครับ เห็นปะ โอเคครับ เดี๋ยวไปตอน EP 3เลยนะ สอนสร้าง image ครับ